ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้มีแต่คนมุ่งเลยนะ เมอร์สันชี้ผีเล่นรุกแบบนี้ ซื้ออัลวาเรซไปร่วมทีมดีกว่าไหม โดยพอเมอร์สันได้กล่าวบอกว่าแมนยูควรที่จะเอาเงินไปทุ่มในการที่จะคว้าตัวจูเลียนอัลวาเรซจากแอตเลติโกมาดริดแทนที่จะเป็นเบนจามินเชสโกในช่วงซัมเมอร์ในครั้งนี้ ซึ่งแอตเลติโกทุ่มเงินไปมากกว่า แปดสิบสอง ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวอัลวาเรซมาจากคณะของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยที่ดาวเตะชาวอาร์เจนตินารายนี้ยิงไปมากถึง สามสิบสาม ประตูจากทั้งหมด หกสิบสาม เกมให้กับทีมจากทางด้านของฝั่งลาลิกาสเปน เมอร์สันเชื่อว่าอัลวาเรซน่าจะเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบสำหรับการประสานงานนี้กับทางด้านของไบรอัน เอมเบโมและก็มาติอุสคุนยาสองนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์ที่โอลด์แทฟฟอร์ด แต่ว่าแมนยูนั้นกลับซื้อเชสโกมาจากทางด้านของแอร์เบไลซิกด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์ โดยที่กองหน้าชาวสโลวาเนียรายนี้ยังยิงประตูไม่ได้เลยตลอดช่วง หก นัดแรกที่ลงเล่นให้กับสโมสร โดยเบนจามินเชสโกต้องการความช่วยเหลือมากกว่านี้เพื่อที่จะยิงประตู เมอร์สันก็ได้กล่าวกับทางด้านของสปอร์ตกีดา โดยแมนยูไม่ได้เล่นฟุตบอลแบบที่เหมาะกับเขาเลยนะ ไบรอัน เอเมโมอยากที่จะยิงประตู ส่วนมาติอุสคุนยาก็ชอบพาบอลไปในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ผมไม่ได้คาดหวังว่าทั้งคู่จะฉีกออกข้างและก็เปิดบอลให้กับเชสโก ผมไม่รู้เลยจริงๆนะว่าเชสโกจะยิงประตูแรกได้จากตรงไหน ในเวลานี้ และมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจเป็นอย่างมากสำหรับแมนยูเลยก็ว่าได้ พวกเขาว่าควรที่จะไปคว้าตัวกองหน้าอย่างทางด้านของจูเลียน อัลวาเรซมากกว่า นักเตะแบบนั้นเขาจะทำงานร่วมกับเอเบโม และก็คุนย่าในครั้งนี้ได้ค่อนข้างจะดีนะ ก็เป็นว่างานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผม เมอร์สันบอกได้เลยนะว่าแมนยูควรจะไปเอาจูเลียน อัลวาเรซมาร่วมทีมมากกว่านะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่ออาโมริมไร้อามัดลากิจญาติเสียนะจ๊ะ เมื่องานนี้บริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนจะเยือนกับเบรนท์ฟอร์ดวันที่ สิบเจ็ด กันยายนบอกว่าต้องขาดตัวริมเส้นอามัดเดียนโรเพิ่มอีกหนึ่งคน เพราะว่าลากิจบุคคลในครอบครัวเสียชีวิต โดยอามัดลงตัวจริงใน สาม เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่ทำได้หนึ่งแอสซิสต์ทีมเก็บได้หกจากทั้งหมดเก้าแต้มเต็ม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายให้กับเฮดโค้ชบริเวณอาโมริมว่าจะทับแบบใด โดยดิซันโดมาร์ติเนสยังคงเล่นไม่ได้นะฮะ ซึ่งเจ็บเข่า การอสกาเซมิโลถูกใบแดงห้ามแข่ง กุนซือวัยสิบเอ็ดปีนี้ก็ได้กล่าว อามัดเองก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว มีสมาชิกครอบครัวของเขาเสียชีวิต หมอนั่นได้กำลังใจเต็มๆที่จากสโมสร และนี่คือโลกแห่งความจริงที่เขาต้องเผชิญหน้า เราจะคอยสนับสนุน ณ โมงยามนี้ ฟุตบอลไม่ใช่แค่ความสำคัญระดับแรกของหมอนั่นอยู่แล้วโดยดูแซมมาซารุยที่เจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าต้องพลาดในการลงเตะจนกว่าจะผ่านทางด้านของสัปดาห์ทีมชาติในครั้งนี้ไป ซึ่งอาโมริมก็ที่ไล่ล่าการชนะ สอง เกมติดต่อกัน บอกเคล็ดลับสำคัญคือต้องเครื่องร้อนไวในการเยือน Gtech Community Stadium และเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเรา หากอยากจะชนะก็ต้องออกตัวให้ดีแต่เนิ่นๆ อาโมริมก็ได้กล่าว ในมุมของผมเองนั้นเราควบคุมผลการแข่งขันของเกมไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องเริ่มแมตช์นี้ให้ดี แบบเกมพบกับเชลซี เบิร์นลีย์และก็อาร์เซนอล เราจะไปต้องสัมผัสถึงความเป็นไปได้ที่จะชนะในทุกๆเกม โดยการนี้เอเชียนแฮนดิแคปก็บอกว่าแมนยูจะต่อลูกครึ่งนะฮะ ในสกอร์รวมในครั้งนี้นั่นเองครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้การว่าผลจะเป็นเช่นไร ยังไงซะก็เชียร์แมนยูเช่นเดิมครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงนิวไกเซโดทำความรู้จักกับคริสเตียนโอรอสโกมิดฟิลด์ดาวโรจน์ว่าที่แข้งใหม่แมนยูในครั้งนี้ โดยแมนยูบรรลุข้อตกลงในการที่จะคว้าตัวคริสเตียนโอรันสโกกองกลางอนาคตไกลที่อยู่กับเฟเดเรซ่าเอฟซีสโมสรในลีกโคลัมเบียตามการรายงานข่าวของเบนเจคอฟที่อ้างอิงสื่อท้องถิ่นอย่างเอลส์โคลัมเบียโนโดยมิดฟิลด์ผู้เกิดในช่วงตลาดเดือนกรกฎาคมปี สองพันแปด เริ่มต้นการค้าแข่งกับโรโฮ เอฟซี ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและก็มิดฟิลด์ตัวรุกก่อนที่จะมาลงที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่จะกลายเป็นตำแหน่งหลักในการที่จะไต่เต้าเกมสู่ระดับอาชีพในครั้งนี้ ซึ่งเขาเองนั้นกำลังจะได้ย้ายไปร่วมทีมทัพปีศาจแดงข้อทั้งที่ยังคงไม่ได้ประเดิมสนามชุดใหญ่ให้กับทางด้านของฟอนเรซ่า เอฟซี ในครั้งนี้เลยด้วยซ้ำไป โดยนับว่าแมนยูในคราวนี้ตัดสินใจลงมือในการคว้าตัวมาร่วมทีม เพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนอย่างเคสของบอยเซสไกเซโดที่มีโปรไฟล์ดีและก็เส้นทางใกล้เคียงกัน โดยพวกเขาเคยมีข่าวสนใจในการที่จะคว้าตัวตั้งแต่นักเตะนั้นค้าแข่งกับอินดิเพนเดนเต้เดลสวันเล่ในค่าตัวที่ไม่กี่ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งสุดท้ายแล้วการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นจนได้ และไกเซโดก็ย้ายมาแจ้งเกิดกับไบรตัน ต่อด้วยย้ายไปร่วมทีมกับเชลซีด้วยค่าตัวที่สูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ และก็กลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกทันที ผลงานโดดเด่นคือเวทีทีมชาติเขาใช้เวลาไม่นานในการก้าวไปติดทีมชาติโคลัมเบีย ยู สิบเจ็ด ปี เพียงแค่ สาม เดือนหลังจากที่ติดทีม ยู สิบห้า ปี และก็ไม่นานจากนั้นเขาก็ได้รับความไว้วางใจในการสวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติในครั้งนี้ ผลงานโดดเด่นคือทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์คอมเมโบอเมริกาใต้ ยู สิบเจ็ด ปี ที่เขาพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่ทว่าพ่ายในการดวลจุดโทษ การตัดสินกับบราซิล ซึ่งเขาเป็นนักเตะคนเดียวที่สังหารเข้าไปในครั้งนี้ แน่นอนว่าฐานะที่เป็นกองกลางตัวรับเขาเองนั้น ได้รับการจับตามองจากการทักษะการแย่งบอลและการผ่านบอลสั้นยาวที่แม่นยำ การเล่นในที่แคบ การยืนตำแหน่ง การอ่านเกม ดักลายแทงทะลุช่องคู่แข่งได้บ่อยครั้ง และการตัดเกมทำลายเกมรุกคู่แข่งอย่างชาญฉลาดที่เกิดขึ้น แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเขาคนนี้ได้รับการยกย่องอย่างมากเรื่องของวุฒิภาวะความเป็นผู้นำที่โดดเด่นเกินกว่าเด็กในรุ่นราวคราวเดียวกัน โดยคาแรคเตอร์และก็สไตล์การเล่น เขาเฉิดฉายในทีมชุด ยู สิบห้า ปี และก็ ยู สิบเจ็ด ปี แม้จะอายุน้อยมากเลยนะ แต่เขาก็แสดงความเป็นผู้นำให้เห็นออกมาอยู่เสมอในสนามซ้อม เขาซ้อมอย่างหนักทั้งในและก็นอกสนาม ประพฤติตัวเหมือนคนหนุ่มที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ เพื่อนร่วมทีมช่วยให้เขาเติบโต และวันนี้เราสามารถพูดได้เลยนะว่าเขาคือคนที่ยอดเยี่ยมจริงอย่างมาก ส่วนหนึ่งในบทสัมภาษณ์ของคัมโปส เรไอรัส ซันตาครูช อดีตโค้ชของเขาที่โรโฮ เอฟ ซี เขาได้บอกว่า อย่างไรก็ตามโอรันสโกนั้นจะไม่สามารถเดินทางไปที่อังกฤษจนกว่าจะอายุครบ สิบแปด ปีเต็มในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมปีหน้า เช่นเดียวกับกรณีที่แมนยูตกลงในการคว้าตัวติโก้เบรออนมาร่วมทีมล่วงหน้า นับเป็นผลผลิตจากอเมริกาใต้อีกคนหนึ่งที่น่าตื่นเต้น เมื่อเขาได้ย้ายมาสวมบทสมทบทีมปีศาจแดงในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันด้วยกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร นิวไกเซโดนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฟันธงเมื่อทางด้านของพรีเมียร์ลีกซูเปอร์คอมออฟต้าวิเคราะห์โอกาสชนะวีคที่หกของแมนซิตี้มาวินแมนยูจะงานเข้าซะอย่างนั้น เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมออฟต้าบริษัทเก็บสถิติระดับโลกใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์ผลเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่หกออกมาแล้ว โดยยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสเก็บชัยชนะสูงสุดนะฮะ ส่วนแมนยูเองมีเปอร์เซ็นต์ชนะต่ำสุดในการไปเยือน ขณะที่ลิเวอร์พูลเป็นรองจ่าฝูง โอกาสชนะคริสตัลพาเลซก็สูง โดยออปต้าบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังระดับโลกนั้น ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และก็ซูเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์โอกาสในความเป็นไปได้ของผลเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำนัดที่หกของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผลออกมาน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งในครั้งนี้ จากการวิเคราะห์พบว่าแมนซิตี้คือทีมที่มีโอกาสในการคว้าสามแต้มได้มากที่สุดในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยเปอร์เซ็นต์ชนะเบิร์นลีย์ที่สูงถึง เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นสถิติที่โดดเด่นที่สุดแล้ว ขณะที่ทีมจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลแม้จะมีโอกาสบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซ สี่สิบหก เอ่อ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นรองเจ้าบ้านพอสมควร ด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งต้องออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด โดยจะเจองานหนักที่สุดโดยที่มีโอกาสชนะเพียงแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยสรุปผลวิเคราะห์พรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้จากซูเปอร์คอมศึกออฟต้าในครั้งนี้ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน งานนี้เบรนท์ฟอร์ดเจอกับแมนยู โอกาสชนะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เชลซีกับเจอกับนักของฝั่งไบรตัน โอกาสชนะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คริสตัลพาเลซเจอกับลิเวอร์พูล โอกาสจะแพ้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลีดส์ยูไนเต็ดพบกับบอร์นมัธ โอกาสชนะ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ กับเสมอ ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเบิร์นลีย์ โอกาสชนะ เจ็ดสิบ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เสมอ สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ฟอเรสต์เจอกับซันเดอร์แลนด์โอกาสชนะ หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของฝั่งสเปอร์เจอกับทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์โอกาสชนะ หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็เสมอ ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ